สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาเบิ่งงัวไทยกลางกับบ่าวตึงครับ เป็นงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ ลูกเพศเมียอายุ2 เดือนกว่าครับ แม่ท้ายสูง 125 ครับ เป็นงัวลูกแรกครับนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกครับ ลูกสีแดงเข้ม แม่สีเหลืองครับ เพศเป็นเพศดำทั้งสองครับ ทกถอนบ่มีครับ โคมนี่ครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีครับ แม่เพิ่นได้ขึ้นแล้วครับ แสดงว่างัวนี่ปีละลูกครับ เบิ่งครับ คราบน้ำเมือกครับ ติดหางนี่ครับ ใครสนใจครับ ผสมโตหรือผสมเทียมครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ มื้อนี้ครับ แม่ลำโตยาวครับ ดำครบเครื่องครับ เพศเป็นเพศดำครับ พ่วงหางสีดำครับ ลูกดีครับ ลูกเป็นลูกผสมโตมากครับนี่ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ พี่น้องครับ เอาไปราคาเบาๆเลยครับ มื้อนี้ครับ ลดแลกแจกแถมครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ ใกล้ๆครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ใกล้ๆส่งฟรีครับ ไกลบวกค่ารถอีกเล็กน้อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับ งัวโคมนี่ครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ ราคาน่าซื้อน่าเลี้ยงครับ สำหรับงัวไทยกลางครับ ขึ้นแล้วครับ เบิ่งน้ำเมือกครับ ติดหางแล้วครับ น้ำเมือกเริ่มออกแล้วครับ หรือจะเอาพ่อพันธุ์บ่าวตึงใส่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ขึ้นแท้ 100% ครับนี่ครับ น้ำเมือกใสปิงเลยครับ ใครสนใจครับ อันนี้ลูกเพศเมียครับ เชื่องๆครับพี่น้องครับ เล็บดี คอขาดีครับ นมสีเต้าครับ ทกถอนบ่มีครับ โอ้ ลูกงามแฮงครับตัวนี้ครับ ขนาดเป็นลูกสมโตครับ เป็นงัวไทยกลางเลี้ยงง่ายครับ ราคาเบาแฮงครับ แม่เดี๋ยวแถมเปลี่ยนเข้าขาพยาบำรุงให้นำครับแม่ครับ พี่น้องครับ ใครสนใจครับ โคมนี้เอาไปเลยครับ 36,000 ครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ บ่าวตึงจะปล่อยออกแล้วครับ โคมนี้ครับ เอาราคาลดแลกแจกแถมไปเลยครับ ที่สำคัญคือสิปล่อยออกครับ เดี๋ยวจะได้หาตัวใหม่มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตัวนี้ก็น่าซื้อครับ 36,000 ครับ ใกล้ๆส่งฟรีครับ ไกลบวกค่ารถอีกเล็กน้อยครับพี่น้องครับ โอ้ ลูกงามแฮงครับ แขนตันๆเลยครับ เนื้อหนังดีครับ เล็บดีครับ เพศเมียครับ ลูกครับ นมสีเต้าครับ หน้าตาครับ งัวไทยๆครับ งัวไทยครับ เบิ่งแม่เพิ่นครับ บัดนี้ครับ แม่ก็อยากจ่อยแหน่จักหน่อยครับ ลูกกินนมครับ มาอ้วนอยู่นำลูกพี้ละครับ ใครสนใจครับ โครงสร้างดีครับ แม่เป็นงัวไทยกลางลูกแรกครับพี่น้องครับ บือลึงครับ มีบือจักหน่อยอยู่ครับพี่น้องครับ มีบือจักหน่อยครับ บ่ถึงกับย่านครับ พอดีครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ ราคาเบาแฮงครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวแถมผสมฟรีให้นำครับพี่น้องครับ ถ้าบ่อยากซ้ำก็ผสมพ่อพันธุ์ไปเลยครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์บ่าวตึงมีอยู่ครับ ใครสนใจทักมาเด้อครับเด้อ โทรมาครับ ว่าอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายทำโดยบ่าวตึงปทุมราชครับ มื้อนี้ครับ ใครสนใจครับ โอ้ แดดแจ่มแฮงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ฝนตกแฮงครับ ข้าวก็บ่ทันได้หว่านครับ น้ำเต็มไฮ่นาแล้วครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ เอาวิธีใดดีครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ 36,000 ครับ เป็นงัวลูกแรกครับ เพิ่นเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ได้ลูกเพศเมียครับ งามๆ ครับพี่น้องครับ 36,000 ครับ ราคาลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ จังไดก็จะปล่อยออกนะครับ โคมนี่ครับ จะได้หาโคมใหม่มาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ โอ้ พอซื้อครับ โคมนี่ครับ เบาๆ เลยครับ 36,000 ครับ ลูกแรก แถมแม่ขึ้นอีกต่างหากครับ มื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม